สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็มี Honda Click ฮะหนึ่งร้อยหกสิบนะตัวสีน้ำเงินนะตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินใหม่ล่าสุดนะฮะจะเป็นสีน้ำเงินออกด้านๆนะตัวนี้จะเป็นตัวล้อแม็กสีดำนะฮะจะเป็นตัว standard นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตราคาให้นะครับ แล้วก็ ลงให้ในพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับ ว่าตอนนี้ราคา Honda Click ตัวสีน้ำเงินใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสาม นี่ ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคานะครับ Honda Click หนึ่งหกศูนย์ นะฮะสีใหม่ล่าสุดปี สองพัน ยี่สิบสาม นะฮะตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินดำนะฮะนี่ฮะ เนื้อสีก็จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะแต่ว่าน้ำเงินออกฟ้าๆนะครับน้ำเงินก็ออกน้ำเงินด้านๆนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัว Combine Brake นะฮะ นี่ครับผมฮะ Combine Brake ก็จะมีสองรุ่นนะฮะก็จะเป็นรุ่นล้อแม็กสีทองกับรุ่นล้อแม็กสีดำนะฮะถ้ารุ่นล้อแม็กสีดำก็จะมีตัวสีน้ำเงินแล้วก็ตัวสีแดงนะครับแต่ถ้ารุ่นล้อแม็กสีทองนะครับก็จะมีตัวสีขาวกับสีดำนะฮะแต่ว่าตัวนี้ตัว Combine Brake นี่จะเป็นล้อแม็กสีดำนะฮะ นี่ฮะสวยนะครับไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี นะครับแบบ Headlight นะฮะสองข้างเลยนะครับนี่ ก็คือจะมีคิ้วสีดำนะฮะไฟหน้านี่เป็นไฟหน้าคู่นะฮะคล้ายๆตัว ซี บี อาร์ เลยนะครับผมนะฮะ นี่ฮะเนื้อสีเขาสวยนะครับ วันนี้ก็ลงให้นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับว่าตอนนี้ราคา เงินสดรวมจดทะเบียนนะฮะของ Honda Click หนึ่งหกศูนย์นะฮะตัว standard ตอนนี้ราคา อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นี่ฮะ สวยนะครับตัวนี้รถเพิ่งมานะครับแล้วก็เป็นรถที่เพื่อนๆพี่ๆจองแล้วนะครับแต่ว่าก่อนจะส่งมอบก็เลยมา ลงคลิปแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับตัวนี้จะเป็นไฟท้ายนะฮะไฟท้ายนี่เป็นแบบ Full แอล อี ดี นะฮะส่วนไฟเลี้ยวก็เป็นแบบ Full แอล อี ดี เหมือนกันนะฮะแต่ว่า ไฟเลี้ยวนี่จะออกเล็กนะครับ ตัวนี้ก็รถเพิ่งมานะครับผมนะฮะแล้วก็รถผลิตวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะนี่ฮะโทนสีก็จะเป็นสีน้ำเงินดำนะฮะ สวยงามเลยนะครับผมนะ ทุกวันนี้ Honda เขาก็แจ้งเตือนนะครับวันเดือนปีผลิตนะฮะรถที่เราซื้อนะเราก็จะได้รู้ว่ารถที่เราซื้อนี่ผลิตวันที่เท่าไหร่เดือนไหนนะครับวันจดทะเบียนก็สามารถดูได้ที่คู่มือนะครับ นี่ฮะสีน้ำเงินนี่สวยนะครับผมว่าสวยนะครับน้ำเงินตัวนี้ก็สีนะฮะคล้ายๆตัวกับ หนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะ ที่เขายกเลิกผลิตไปแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็จะมีแค่หนึ่งร้อยหกสิบแล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับสำหรับ Honda Click นะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบนี่ไม่มีแล้วนะครับแต่ว่าสีน้ำเงินนี่จะเป็นสีน้ำเงินใหม่ล่าสุดนะฮะ นี่ฮะสวยงามเลยนะฮะ ล้อแม็กนี่จะเป็นล้อแม็กสีดำนะฮะนี่ฮะล้อแม็ก ล้อแม็กลายเขาทำมาสวยนะครับ ตัวนี้จะเป็น คอมไบเบรกนะครับนี่ฮะ คอมไบเบรก ตัวนี้ยางหน้านี่ใช้ของ ไอ อาร์ ซี นะครับเนี่ยยางหน้าใช้ของ ไอ อาร์ ซี นะขนาดยางนี่ หนึ่งร้อยทับแปดสิบนะฮะ ขอบสิบสี่นิ้วนะฮะส่วนปั๊มดิสสีดำนะฮะกระบอกโช้คนี่สีดำด้านนะครับ เนี่ยตัวนี้จะเป็นระบบคอมไบเบรกนะครับก็คือ การทำงานของคอมไบเบรกนะครับเวลาเรากำเบรกหลังนะครับเนี่ย กำเบรกหลังนี่เบรกหน้าก็จะทำงานด้วยนะครับนี่ฮะก็คือกำข้างเดียวนี่ ติดทั้งสองล้อเลยนะครับ ในส่วนของราคานะครับสำหรับราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะฮะของ Honda Click หนึ่งหกศูนย์ ตัว สีน้ำเงินนะฮะล้อแม็กสีดำตัวนี้นะครับ ตัวนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับอยู่ที่ หกหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ จ่าย หกหมื่นห้าพันห้าร้อย นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับ Honda Click ตัวใหม่นะครับสีใหม่ล่าสุดตัวนี้นะฮะสีใหม่สวยมากนะครับสีน้ำเงินออกด้านๆนะครับนี่ สีนี้สวยนะครับสำหรับใครที่ชอบโทนแบบสีด้านๆตัวนี้นะผมว่าสวยมากนะครับสำหรับสีน้ำเงินตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับนี่ก็จะมีหม้อน้ำนะฮะสามารถขับทางไกลได้สบายเลยนะครับ ส่วนน้ำยาหล่อเย็นฮะน้ำยาหล่อเย็นนี่เปลี่ยนทุก สองหมื่นสี่พัน กิโลนะครับ แล้วก็ฝาครอบท่อก็เป็นฝาครอบท่อแบบสีดำออกด้านๆนะครับใหญ่มากนะครับป้องกันนะ ไม่ให้ขาเราโดนท่อได้นะครับ ส่วนยางหลังนะครับนี่ฮะเป็นยางแบบเรเดียนนะฮะจะไม่มียางในนะครับยางก็ใหญ่มากนะครับยางก็ใช้ของ ไอ อาร์ ซี นะครับผมนะ ตัวนี้ขนาดยางก็ ใหญ่นะครับใหญ่มากเลยนะครับนี่ขนาดยางหนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะทับเจ็ดสิบนะฮะขอบสิบสี่นิ้วนะเป็นยางแบบเรเดียนนะฮะจะไม่มียางในนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เบรกหลังนะฮะ เบรกหลังนี่จะเป็นดำนะฮะ เนี่ยยางใหญ่มากเลยนะครับผมนะ สวยนะครับล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กสีดำออกด้านๆนะฮะตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยหกสิบซีซีนะฮะหนึ่งลูกสูบสี่วาล์วนะฮะ ตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่หกสิบมิลนะครับผมนะฮะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี แบบสตาร์ทเงียบนะครับนี่แล้วก็เป็น ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์หัวฉีดนะฮะ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ หนึ่งลูกสูบสี่วาล์วนะตัวนี้เครื่องสี่วาล์วนะฮะตัวใหม่ล่าสุดสีใหม่ล่าสุดนะฮะตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับอยู่ที่ หกหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ จ่าย หกหมื่นห้าพันห้าร้อย นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะ นี่ฮะสวยงามมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบไมค์นะฮะไมค์ก็จะเป็นไมค์แบบดิจิตอลนะฮะแล้วก็จะมีระบบ Idling Stop นะฮะนี่ฮะเวลาใช้งานก็กดลงนะฮะเวลา ขับไปนะครับแล้วก็จอดนิ่งนะฮะประมาณสามวินาทีเครื่องก็จะดับเองโดยอัตโนมัตินะฮะ เวลาออกตัวก็บิดคันเร่งนิดเดียวเครื่องก็ติดแล้วก็สามารถ ขับต่อไปได้เลยนะครับตัวนี้ก็สตาร์ทด้วย smart key นะครับนี่ก็จะมีรีโมทให้หนึ่งอันนะฮะเวลาใช้งานก็กดรีโมทเปิดสวิตช์ตัวนี้นะฮะแล้วก็กดสตาร์ทและบิดคันเร่งไปได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะมีที่ใส่ของนะครับแล้วก็จะมีรีโมทให้นะครับ แล้วก็จะมีที่ ชาร์จนะครับนี่ สำหรับชาร์จโทรศัพท์นะครับ เพื่อนๆพี่ๆก็ซื้อสายชาร์จมาเสียบใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถใส่ของได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำเตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับ ก็มีทั้งหมดอยู่ สอง สีนะครับสำหรับตัวคอมไมเบรกนะฮะก็จะมีสีน้ำเงินดำแล้วก็สีแดงดำนะฮะให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับ ส่วนล้อแม็กสีทองก็มี สอง สีนะครับ ก็จะมีสีขาวกับสีดำนะฮะ แต่ว่าสีน้ำเงินนี่จะเป็นสีน้ำเงินใหม่ล่าสุดเลยนะครับ สีน้ำเงินออกด้านๆนะฮะ ผมว่าสวยมากนะครับ สีนี้นะฮะนี่ สวยเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกันตกนะฮะนี่ทรงกันตกเขาก็ทำมาสวยนะครับ เป็นสีด้านๆนะครับถังน้ำมันก็อยู่ตรงนี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น U-Box นะฮะสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบนะฮะ อัตราประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดหก กิโลต่อลิตรนะฮะก็ถือว่าประหยัดมากนะครับ เติมลิตรหนึ่งนี่สามารถขับได้ถึง สี่สิบเจ็ดจุดหก กิโลนะฮะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ ที่เคยซื้อรุ่นนี้นะหรือว่าเคยใช้รุ่นนี้เป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ นี่ฮะข้างหน้าผมว่าข้างหน้าเขาทำมาสวยนะครับ สวยมากนะครับ ไฟหน้านี่ เวลากลางคืนนี่สว่างมากนะครับสำหรับไฟแบบ Full แอล อี ดี ตัวนี้นะฮะ นี่สวยงามเลยสำหรับใครที่ สนใจก็สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยหรือว่าเข้ามาซื้อได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ อันนี้ก็เป็นไลน์ผมเองนะครับ หรือว่าใครถูกใจในราคาที่ผมลงก็ โทรเข้ามาหรือว่าแอดไลน์เข้ามาก็ได้นะครับ ตัวนี้ราคาเงินสดนะฮะรวมจดทะเบียนนะครับอยู่ที่ หกหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ จ่าย หกหมื่นห้าพันห้าร้อย นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับ Honda Click หนึ่งหกศูนย์ นะฮะตัวใหม่สีน้ำเงินใหม่ล่าสุดนะฮะสีน้ำเงินออกด้านๆนะสวยงามมากนะครับ นี่ฮะ สวยจริงๆนะครับ สีนี้ผมว่าสวยมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ